ซ้อนหน้าพยัญชนะที่หนึ่ง
และที่สองในวรรคของตนได้ พยัญชนะที่สามซ้อนหน้าพยัญชนะที่สามและที่ในวรรคของตนได้ พยัญชนะที่ห้าสุดวรรคซ้อนหน้าพยัญชนะในวรรคของตนได้ทั้งห้าตัว ยกเสียแต่ตัวงะ งะ หะ ซึ่งเป็นตัวสะกดตัวสะกดอย่างเดียว มิได้มีสำเนียงในภาษาบาลี ซ้อนหน้าตัวเองไม่ได้ พยัญชนะอวรรค พยัญชนะ
ชนะอวรรค
พยัญชนะสามตัว คือยะระสะ ซ้อนหน้าตัวเองได้ เช่น เสยโย อัสโส เป็นต้น พยัญชนะสี่ตัว คือ ยะระระวะ ถ้าอยู่หลังพยัญชนะตัวอื่น จะออกเสียงผสมกับพยัญชนะตัวหน้า เช่น คาไรหัง ชิวหา เป็นต้น ชิวหา
ชิวหาเป็นต้น
สะ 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 เมื่อใช้เป็นตัวสะกด มีสำเนียงเป็นอุสุมะ คือมีลมออกจากไรฟันหน่อยหนึ่ง เช่น ปุริสมะ เป็นต้น หะ ถ้าอยู่หน้าพยัญชนะอื่น ก็ทำให้สระที่อยู่ข้างหน้าตนออกเสียงมีลมมากขึ้น เช่น บรม พรหม เป็นต้น ถ้าอยู่หลังพยัญชนะแปดตัว คือ ยะ นะ นะ มะ ยะ ระ วะ ระ ก็เสียงเข้าผสมกับพยัญชนะนั้น เช่น ปัญโห คาไรหัง เป็นต้น
คาไรหัง
คาไรหัง
คาไร พอจบการแสดง หรือนาม
ที่ภาคสอง
นามและอพยศัพท์
นามศัพท์นั้นแบ่ง
เป็นสาม คือ นามนามหนึ่ง คุณนามหนึ่ง สรรพนามหนึ่ง นามที่เป็นชื่อของคน สัตว์ ที่สิ่งของ เป็นนามนาม นามนามนี้แบ่งออกเป็นสอง คือ สาธารณนามหนึ่ง อสาธารณนามหนึ่ง นามที่ทั่วไปแก่คน สัตว์ ที่อื่นได้ เหมือนคำว่า มนุสโส มนุษย์ ติรัจฉาโน สัตว์เดรัจฉาน นาคลัง เมือง เป็นต้น เป็นสาธารณนาม นามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่น เหมือนคำว่า ทีฆาวุกุมาร ชื่อทีฆาวุ เอราวโน ช้างชื่อเอราวัณสาวัตถีเมืองชื่อสาวัตถีเป็นต้นเป็นอาสาธารณนามนามที่แสดงลักษณะของนามนามสำหรับหมายให้รู้ว่านามนามนั้นดีหรือชั่วเป็นต้นเป็นคุณนาม
เหมือน
คำว่า
ปัญญาวามีปัญญาปุริโสบุรุษถือเอาตามความภาษาของเราว่าบุรุษมีปัญญาปุริโสเป็นนามนามปัญญาวาเป็นคุณนามคุณนามนี้แบ่งเป็นสามชั้นคือปกติหนึ่งวิเศษหนึ่งอติวิเศษหนึ่งคุณนามแค่ความดีหรือชั่วปกติเหมือนคำว่าปันทิโตเป็นบัณฑิตปาโปเป็นบาปชื่อปกติคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากหรือน้อยกว่าปกติเหมือนคำว่าบัณฑิตโรเป็นบัณฑิตกว่าปาปาตโรเป็นบาปกว่าชื่อวิเศษวิเศษ ใช้ตระอิยะปัจจัยในตัดทิศต่อปกติบ้างใช้อุปสรรคอติยิ่งนำหน้าบ้างคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากที่สุดหรือน้อยที่สุดเหมือนคำว่าบัณฑิตโมเป็นบัณฑิตที่สุดปาปาตโมเป็นบาปที่สุดชื่ออติวิเศษอติวิเศษใช้ตามะอิทธะปัจจัยในตัดทิศต่อปกติบ้างใช้อุปสรรคและนิบาตคืออติวิยะเกินเปรียนำหน้าบ้างสรรพนามเป็นชื่อสำคัญนามนามที่ออกชื่อมาแล้วเพื่อจะไม่ให้ซ้ำๆซักๆซึ่งไม่เพราะหูนามทั้งสามนั้นต้องประกอบด้วยลิงวจนะ และวิภัตติลิง
ประกอบด้วยลิงหรือวจนะ
ทั้งหมด
ถ้าภาคบ่ายมีอะไรภาคบ่ายขอแรงไปช่วยกันถือปูน
ตาย
เท
แล้วไม่ได้จุดประทัดด้วยเนี่ย
1 2 3ยากเมื่อวานเทเองถ้าตัวเองไปเห็นจะรู้เนี่ยไหมวัดเขาน่ะจับพวกตัวแก่อายุตั้ง60แล้วจับไปหัวเจาะแล้วแค่วัด
ไม่เขาถามว่าคือทำอะไร
เขาทำวัด
แล้วทำไมถึงเนี่ยเขาบูรณะเพราะว่าหัวเรือก็ดีเขาเป็นนาม
แล้วก็อีกกล่องนึงนะ อีกคนก็ไปทำอะไรนะวันเขา ไปหมดเลยเขาทำรวมกันหมดเลยว่ามีไอ้คนตักคือคุณวัดอะไรคอยที่เดินผ่านคอยเก็บหิน พระหนุ่มๆจากไอ้ตัวไอ้เตอร์ละสองตัวแขกกันแล้วก็โอ้เขาวางบล็อกเหมือนเขาเป็นช่าง
สกัดเองหรือว่า
สกัดเองทุบเองทุกอย่าง
เองเจาะเองนั่นเอง
ทำมันเป็นเมื่อ
เอง เอง
ที่ผมไปวานนี่เป็นวัดของทหารเรือ
เขาไปตั้งแต่ดีและบูรณาสาธุอย่างนั้นหลวงปู่หนักด้านนี้
ครับ
ส่งเสริมเรื่องการศึกษาเราเรียน
เขาก็เรียน
ทุกคนทุกอย่าง
ไปมีนักเรียนก็ไปเรียนครับไปเรียนแล้วก็มีเณรไปเรียนอยู่ข้างวัดเขานะ
ครับ
ผมพาถึงเวลาแล้วมีนักเรียนประโยคอะไรเนี่ยก็ขึ้นเรียนที่เหลือก็ทำงานไง ทีนี้อีกองค์หนึ่งอ่ะเขาลงหัวก็ลงมาจากเรียนปุ๊บก็มาถอดผ้าออกก็ ทำงานด้วยเลิกโคมแน่นอน วัดเขา
การทำงาน
อ้าว ของเราแค่เทคานแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ยืนโบราณมีการแฝงสีช่วยวืดวัดวืดวัดได้สร้างได้บุญกุศลได้สร้างวัดกับมือบรมปุนาคเนี่ยสร้างมาเนี่ยปุนาคทำครับแล้วก็เพื่อนผมอ่ะนาคอุสงาเนี่ยมันทำที่มือนั่นบวชอยู่อ่ะชื่ออะไรวะ
ผม
จ้าหรือว่าตัวเองเป็น
ไม่เป็นครับไม่เป็นผมไม่รู้เรื่อง
ผู้บริหารจ้า
ผมไม่เป็นครับ